ทั้งคุณบี้แล้วก็คุณฟ้าด้วย แก้วของคุณฟ้าอยู่ไหนคะ เดี๋ยวแก้วของคุณฟ้ามาให้นะคะ นี่ค่ะ เชิญมอบเลย นำกาแฟไปดื่มได้พร้อมกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โล ขอบคุณครับ แหม
ค่ะ
มอบแก้วแป๊บเดียวยืนนานเลยนะพี่นะ
ตะลึงในความสวยคุณฟ้าใช่ค่ะ
ตะลึงครับตื่นเต้นอยู่ข้างๆคุณฟ้าก็ตื่นเต้น
ค่ะ
นี่ใครได้แก้วผมไปนี่มีลายเซ็นด้วยนะครับนั่นนะฮะรสชาติที่ลงตัวกับความหอมที่พี่ชอบก็มีลายเซ็นด้วยนะครับ
นะ
นะที่เห็นชี้ๆกันอยู่อ่า
นี่สงสัยคืนนี้ต้องกลับไปกอดแน่นอนเลย
กอดแก้ว
กอดแก้วนะคะให้กำลังใจคุณฟ้าสักนิดนึงค่ะคุณพี่โพเดี๋ยวคุณฟ้าจะเป็นตัวแทนไปประกวดที่ไหนคะ
ครับ
ที่เมืองซาเปาโลประเทศบราซิล
อ๋อไปประกวดที่บราซิลแล้วพูดภาษาของบราซิลแล้วเรียกครับ อ๋อเหรอครับเรื่องภาษาเนี่ยผมก็คงสอนไม่ได้นะครับ แต่ว่า ในฐานะที่เคยผ่านเวทีประกวดมาก่อนนะครับความรู้สึกตื่นเต้นก็ต้องมีนะฮะจริงๆแล้วบทเรียนง่ายๆนะครับก่อนขึ้นเวทีหายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะครับใช่ฮะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็มีสมาธิกับมันแล้วก็คิดว่าเราต้องมั่นใจต้องทำได้ เพียงแค่นี้ความมั่นใจก็จะมานะครับส่วนขั้น advance เนี่ยเดี๋ยวพอประกวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันตัวต่อตัว ฝากน้องฟ้าเอาไว้เท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกท่านคะปรบมือให้กำลังใจคุณฟ้าดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีนะคะนำตำแหน่งกลับมา เพราะว่าสาวไทยสวยอยู่แล้วนะคุณพี่สู้ได้แน่นอน
แน่นอนครับ สวยไม่แพ้ชาติใดเลย
ใช่แล้วในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหาร ให้เกียรติมอบของที่ระลึกกับทั้งพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ของเราทั้งสองท่านด้วยค่ะ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณชนะนะคะ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีอีกครั้งค่ะ ดอกไม้สีชมพูนะคะสำหรับสาวสวยคุณฟ้าของเรานั่นเอง นี่นะคะผลิตภัณฑ์ Coffee Five The Essence of Thai Coffee ค่ะ ชงง่ายนะคะ เพียงแค่ฉีกซองเติมน้ำร้อนนะคะ แค่นี้ก็สวยสุขภาพดีได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ หนุ่มๆก็ดื่มได้เช่นเดียวกัน เรียนเชิญมอบให้คุณบี้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะท่าน ด้านนี้เลยค่ะ และในโอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณจารุจันทร์คุณประวันพัฒน์นะคะ คุณประวันพัฒน์การโอรานท่านผู้จัดการฝ่ายการตลาดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกบนเวทีด้วยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ลอยลอยลอยสุขใจล่องลอยไปไปกับสิ่งดีตามรอยยิ้มและความสุข กับรสแท้กาแฟไทย กลมกล่อมกลิ่นหอม
หลังจากนี้นะคะทั้งคุณบี้แล้วก็คุณฟ้ารวมไปถึงท่านคณะผู้บริหารจะถ่ายภาพร่วมกันณจุด photo board ค่ะ